อ่ะ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นการเรียนการสอนเรื่อง การเหตุผลของการที่ว่าจะต้องมีการบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆ ร้านค้าใดๆ หรือว่าการให้บริการใดๆเนี่ย ควรจะมีการจดบันทึกข้อมูลนะครับ ในที่นี้ที่เราเห็นกันตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย หรือปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ก็คือใบเสร็จนะครับ เป็นการบอกกล่าวว่า ใครเป็นคนรับเงิน ใครเป็นคนซื้ออยู่ที่ไหน มีเลขประจำตัวอะไร ซื้อวันที่เท่าไหร่ ถูกไหมครับ จำนวนซื้อไปเท่าไหร่ ซื้ออะไร เห็นไหมครับ มีราคา แล้วก็มีราคารวม เห็นไหมครับ เรื่องพวกนี้มันอยู่กับเรามาเนิ่นนานแล้ว ใบเสร็จมีหน้าที่เพื่ออะไรครับ กันการโกง หรือว่ามีการหลักฐานยืนยัน เขียนใบเสร็จปุ๊บ ก็จะมี ถ้าใบเสร็จที่มีจริงๆ จะมีการกระดาษ กระดาษคาร์บอนนะครับ ที่รองใบเสร็จไว้อะ เขาเรียกว่ากระดาษก๊อปปี้ใช่ไหม พอเขียนไปปุ๊บก็จะได้ตัวจริงและตัวก๊อปปี้ไว้ในตัว ถูกไหมครับ แต่คราวนี้วิธีการทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยของใบเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวิธีการหาจุดยึดเหนี่ยวนะครับ จุดยึดเหนี่ยวว่าเล่มไหนเป็นเล่มจริง ให้ง่ายต่อการค้นหาถูกไหมครับ นั่นก็คือใบเสร็จจะต้องมีอะไรครับ อะไรเป็นจุดยึดค้นหา ชื่อก็ไม่ใช่ เพราะชื่อเนี่ยคนซ้ำกันได้ถูกไหมครับ เวลาใช้วันที่เนี่ย ก็ถ้าจะหาด้วยวันที่แสดงว่าวันใดวันหนึ่ง วันนั้นๆ เมื่อขายเสร็จแล้วจะต้องทำไมครับ เก็บวันที่เอาไว้เป็นปึกๆนะครับ เป็นใบเสร็จรวมกันไว้เป็นวันวันที่ ถ้าวันนั้นเนี่ยขายได้เยอะ ก็คือขายได้สักพันใบเนี่ย ใบเสร็จในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เนี่ย ก็จะมี หนึ่งพัน ใบ ในการค้นหารายการต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นใบเสร็จก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ที่เขาใช้กันเป็นปัจจุบันถูกไหมครับ ก็คือแบบนี้ จะมีเล่มที่ใบเสร็จนะครับ ให้เขียนด้วยนะครับว่าเลขที่ไหนเล่มที่เท่าไหร่นะครับ นะ เหตุผลของการมีใบเสร็จนะครับ คราวนี้ในเมื่อวันหนึ่งอ่ะ มันขายได้เป็นพันใบ เวลาเอามีการตรวจสอบนะครับว่าใครเป็นผู้รับเงินในวันนี้ ก็จะมีให้บอกว่าเล่มที่เท่าไหร่ออกในใบเลขที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ เล่มที่แล้วก็เลขที่เท่าไหร่นะครับ เวลามีใครมาขอตรวจใบเสร็จเนี่ย ขอยืนยันการซื้อขายเนี่ย ก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้สะดวกต่อการค้นหานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังเป็นกระดาษอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของการเก็บข้อมูลในสมัยปัจจุบันนะครับ ถ้าจะทำให้สะดวกกว่านั้นนะครับ เราก็ ใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยก็คือฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ เลขที่ใบเสร็จเนี่ยเปรียบเสมือนกับอะไรครับ ไอ ดี ไอ ดี ของฐานข้อมูลของเรานะครับ คือเล่มที่แล้วก็เลขที่ใบเสร็จเนี่ยจะไม่มีการซ้ำกันเลยนะครับ จะไม่มีการซ้ำกันเลยนะครับ จะมีอยู่แค่หนึ่งเดียวภายในร้านนะครับนะ เวลาตรวจสอบตำรวจมาขอตรวจสอบ การเงินมาขอตรวจสอบ สตง ปปชมาขอตรวจสอบเนี่ยก็จะมีอย่างถูกกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นในการค้นหานะครับนะ นี่คือเหตุผลของการมีใบเสร็จนะครับ ก็คือเป็นคีย์หลักของเรานั่นแหละ เป็นคีย์หลักนะครับ อ่า อันนี้คือเหตุผลของมันนะครับ เป็นคีย์ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แปลงใบเสร็จเป็นฐานข้อมูลครับใน part ต่อไป